ทำไมกูยังไม่เห็นความโหดของพวกมึงเลยวะ
เฮ้ย
ก็ไม่ไม่มีไม่มีไม่มี
ใจเย็นๆดิ
พี่ถ้าพี่จะดูจากในแรงอ่ะจะหวัง
ไม่กูจะเอาดูในเกมเนี่ยไอสัตว์
อ่ะเดี๋ยวพี่เห็นเดี๋ยวพี่เห็น
อ๋อ
มีแต่เด็กๆบอกพี่ช่วงนี้มิดเล่นดีมากครับพี่ไม่เป็นโค้ชโอ้โหช่วงนี้บอมกู
รอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้พี่เป็นคนที่มันแปลกๆอะ
เฮ้ย ไปแปลกๆแล้วจ้ะไปแปลกๆ
เออ
ว่าแปลกๆอะแปลกๆอะเนี่ยไม่ได้ใจละ
แล้ว นี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เห็นนะตาเนี้ย
เอ้ยที่ลง
มีมีมีตีเดียวโอ้โหมันลงแยกแบบมั่นใจว่ะบุรีรัมย์สไตล์ว่ะ
ที่หนึ่งมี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  พี่ลำตายเหรอ เจอกู
ที่ที่ลงอย่างนี้ล่าสุดคือ
โอ้ พี่ไม่พี่ไม่ได้เห็นหรอกเว้ยผมไม่ชุบด้วย ไป
ด้วยกันเสียด้วย แม่ว่าแต่ด้วยตัดด้วย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออ
คุยอะไรไปแล้วกูถามจริงเหรอไอ้เหี้ย
โคตรถ่วงไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
เย็ดแม่ กูเล่นกับเด็กเข้ามาเล่นเกมวันแรกไปในสัตว์
แล้วบอกกระโชว์ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะจริง
คุยเอ้ย
จริง หมดผมหมดอะไรตายอยากอะ
ไม่กิน
ไอ้เหี้ยคือกูบางทีกูก็งงจริงๆแหละไอ้สัตว์
เฮ้ยมึง เงียบดิ
ไอ้สัตว์เนี่ย
โอ้ไอ้
<laughs> เฮ้ยมึงมีความในใจแล้วได้เป็น
ผมก็จะผมจะเรียกว่าอะไรนะพี่โฟกเอาหมาไปเก็บดิหรือไปผมไม่อยู่
เหรอ
อ้าวพี่โฟก
<laughs> ไอ้เหี้ยได้อยู่เฉย
พี่โฟกหมาร้องพี่โหเป็นพี่ไปเลี้ยงดูแลวะ
เดี๋ยวรอด
โอ้โห
ผิดหวังในตัวพี่อีกแล้วเนี่ย
ไปเรียกวัดเลยไปเรียกวัด
เต็มปากเต็มคำ
ไอ้ไอ้ไอ้โฟกซีซั่นหน้า
เลยไปหาไปวัดแล้ว
อ๋อ
สำรองกันนะเว้ยนี่กูเล่นมาสองตากูยิงไปสิบสามสิบสี่ตัวแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
<laughs>
อ่ะ
พี่ผมตัวเย็นงี้ ไม่รักผมเลยมีแต่พี่โฟอย่างที่เข้าใจ
ไม่มีใครเข้าใจมึงหรอกไอ้เหี้ยเชื่อกูเลย
อะไร อะไรวะโบ
ได
มึง้
ได้
โฟก ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเป็นความผิดพี่งั้นเลยนะ
ไอ้
เอ๊ะมาลงโซนไกลหมดเลยใช่ปะ
กูโดน
เป็นความผิด
ใช่
เฮ้ยเสียงเสียงบักกี้เสียงบักกี้ได้ยินเสียงบักกี้
ไม่อยู่ใกล้กูตัวหนึ่งไอ้กินแบบใกล้เลยอะ
อ่าแป๊บนึงเดี๋ยวกูรีบไปช่วย
เอ๊ะ
เนี่ยเนี่ยล่าสุดมันลง mark สามอะ
ได้ได้ได้
ผมผมผมได้ยินเสียงบักกี้มาแล้วเมื่อกี้
เผื่อกูเจอสุนทรมัน
กูดูอยู่กูดูอยู่
ไม่รู้มันจะโถมกูตอนไหน
โถมหรอก
รอแป๊บนึงขอสุนทรก่อน
ไอ้โฟกมัน stream ช่วงบ่ายๆนี่หว่าใช่ปะ
ใครมันจะ มันกล้าโถมพี่ชายมั้
ไอ้โฟก
อ้าว
ไม่อยู่แล้ว
อะไรนะบอย
มึง stream ช่วงบ่ายๆใช่ไหมปกติอะ
เออทีมช่วงบ่ายๆบ่ายสอง
อ๋อ แล้วนอนกี่โมง
เอ้ ยยิงกูแล้ว
เนี่ยจะนอนแล้วเนี่ย
พี่อนามัยจัด
ปกติรอบดึกกูไม่ค่อยเล่นไง
เด็กอนามัยเกิน
มายิงกูอ่ะไม่รู้จากไหน
เออช่างมันเถอะ
กูมาละ
กูอยู่ไม่ได้ละ
ไม่มึงไม่เล่นดึกๆกับน้องๆวะ
อะไรนะ
ไม่เล่นดึกๆกับน้องๆบ้างวะ
ก็มีเล่นนะแต่ว่าเล่นแบบไม่นานอ่ะ
เว้ยมึงไปเวลามึงกินข้าวเว้ยมึงไปกินกับบุรีรัมย์ตลอดเลย
ก็เบอ
<laughs> ไม่ใช่
เอ้
ไม่ใช
ยอย่า
่
เอ้
ไป
ย
ไม่มีแล้ว
เจ็บกระดอกใจหมดเลย
วันนั้นกูไปประชุมไปประชุม
เอาดีๆเอาดีๆอ๋อแล้วถ้าไอ้ที่ไม่ไปประชุมที่แบบไปกินหมูกระทะกับเขาอะ
เออจริงไปประชุมจริงล่าสุดอ่ะ
เอ้ยกูโดนยิง
อุ้ยไม่มีนานแล้ว ภาพเก่าเปล่า
นี่ไง
เฮ้ยมันอยู่โซนโซนไอ้นี่นะเว้ย
เสียงมาแล้วไปเรื่องเงียบก่อน บักกี้นะผม สองคัน ทิปกู
หุย
เฮ้ยบอยอะไรวะน่ะ
ชุบได้ชุบได้
ใกล้หรือว่าไง
มีคนมาชิดกู
เจ็บมาก
ชิดเลยมาเตรียมซ้ำเลย
โอ้โห กูวิ่งมาแล้ว
ขึ้นดาดฟ้าขึ้นดาดฟ้ามันขึ้นดาดฟ้ามันขึ้นดาดฟ้า
เออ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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วยิงได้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  น็อกเฮ้ย
สวย
ไอ้เหี้ยสไนยิงกูไปนะ
เฮีย ตานยิงได้อย่างงี้สัตว์
เฮ้ยชุบกูที
เออกูถึงแล้วเนี่ย
กลับไป เฮ้ยขวายิงกู
ต้อง ต้องมันโบกปะวะ
ใครก็ได้คนเดียวเพราะมัน
เฮ้ยกูเองกูเองกูเอง
ผมเล่น
มาหากูแค่คนเดียวมันมาหากูแค่คนเดียว
ผมเล่นในตึกให้ผมเล่นในตึกให้
ไปเลยนะกูจะโดนฆ่าแล้ว
สไนอยู่นี่
สวย
สไนอยู่นี่สไนอยู่นี่สไนอยู่
มีตัวปะ
mark สี่บ่ ไอ้เหี้ยกลมกบ
มาแล้วมาแล้วพี่กินมาแล้ว
กินไปเลยกินไปเลยกินไปเลยกินไป
ใกล้เหรอ
เห็นแล้ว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 
เลย
อ๋อ
ตัวรถตัวรถพังตัวรถพัง ได้
น้อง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 
เออสวย
ตัวตัวท้ายอยู่กับพี่ตัวท้ายอยู่กับพี่
โอเคพี่พี่วิ่งมาคาใช่ไหม
ใช่เอามาดิคนละเม็ดมาดิมาตุดมาเปล่า
เออออกมาดิไอ้
อืม
เท่รักแมงกูไอ้สัตว์
เหี้ย เพื่อนกูไม่แม่นหรอกไอ้สัตว์เพื่อนกูเน้นฟุก
ไม่ได้ นี่ถ้าไม่ได้การอ่านเกมกูนี่พวกมึงไม่เกิดนะเนี่ย
เฮ้ย มึงเลงกูอยู่ใช่ไหม
ความ
นี่กู
มึงอ๋อ
ยาอยู่
กูยอมน็อกเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเค
เอ้
โอเค
ยไม่รู้
หรอเต็มเต็มเลยใช่ป่ะ
กูถกกูถกเหลือ
กูรู้สุดยอดเลยฮะ
เฮ้ยอ่ะ
ว่างว่าง
ไอ้เหี้ยนั่นแม่ง
แหมตูไปกู
แล้วบอกนะ
ไอ้เหี้ยนั่นแม่งยิงกูแม่นสัตว์ไอ้เหี้ย
เจอเลยสัตว์
เออแมนแมน
รอรอได้ยินกูปะเนี่ย
เออ
ได้ยินพี่ไม่เหรอ
เออ
เออทำไมเออทำไมเหรอทำไมเหรอ
ไม่ก็พี่ถามเออไม่พี่พี่แค่บอกว่าว่างแล้วบอกนะไม่เฉยๆเป็ด
อ๋อ
อ๋อครับ
อ๋อ
เห็นลูก แต่เด้ออยู่ไม่ได้แล้ว
ไม่ผมถาม ผมก็ถามพี่มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่ก็แค่บอกว่าว่างแล้วบอกนะ
เออมีอะไรหรือเปล่าแบบคือถ้าแบบอยู่
นี่ครับ
อยู่ข้างคือมีอะไรหรือเปล่าโฟกเงี้ย
แต่ก็ถ้าไม่ปลอดใจก็มาดิ
เออ
เออ
เออสัตว์อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยคือความในใจไอ้โฟกอันเนี้ยของจริงละ
ใช่กูว่า
อันเนี้ยคือความในใจ
ไอ้โบต้องเอาแล้วช็อตเนี้ยโบต้องเอาแล้วโบ
เอาอะไรไม่เป็นไรพี่โฟคือ ทำไม
ได้
กันอาบไปนอน
อ่าได้
อยากเล่น
มี มีมี มีคูณสองเหลือปะ
ครับเป็ดสวัสดีครับ
ไอ้ครับ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวยิงยิงลองอะว่างโฟกมานะ
ครับ
คูณสองเหรอกูว่าหาอยู่เหมือนกัน
จะหลุดพ้นเมื่อไหร่
โหเกาะมีเกาะเหลือปะวะเกาะใหม่อ่ะ
บนดาดฟ้าเหมือนจะมีนะพี่
ดันฟ้านี่แหละนะ
ดาดาดฟ้าตึกตึกตึกเมื่อกี้พี่บอยใช่ใช่ใช่ ตบมันในเป็ดมันยิงกระบาลนี่
เนี่ย มีคูณแปดเหลือนะ
ให้พี่บอยก็ได้พี่บอยไม่ไม่ค่อยได้เล่นนะ
พี่มีคูณหก
ไปเล่นดีกว่า
แต่มันทำเดียวหน้าเหรอ
อะไร อีพอกูหวังดีบอกกูทำดีพอกูพูดแบบนิดๆหน่อยๆก็บอกว่ากูไม่เอาอะไรเลย เฮ้ย
มึงทำเดียวหน้าเหรอฮะ จริงเลยว่ะพวกประจบสอพออ่ะ
เออกูเองไง
อะไรใครจะเล่นสวอะไรนะ
ไป เฮ้ย โอ้ เอายิ่งใหญ่ซะด้วย
ก็มาดิเฮีย
เฮ้ย
ไม่ใช่
พอก่อนพี่
มา
หมาย
บอย
ไม่ไม่ได้ไม่ไม่
ถึงมึงอ่ะหมายถึง
เอ
อ๋
มึงอ่ะ
อ
อ
โธ่
แหมนึกว่ากล่าวถึงคนคนนั้น
ถ้ามึงไม่รู้จักเขาอ่ะ อย่าเพิ่งไปคิดว่าเขาเป็นคนไม่ดี
จริงเฮ้ยพี่บอย
เขาหมายถึงว่าชีวิตโลกมนุษย์ไง
เอาดี อ๋อ
เออ
คุณคุณหกเหลือกันหนึ่งคราวไหม ไม่ได้นะพี่มีหกหนึ่งแปดหนึ่ง
เอาไม่เอา
คุณสองโอ้ไม่ทันแล้วครับไม่เห็น ผมไม่ได้มองมองแต่นี่
ปัดหมวกแม่งแดงทุกตัวเลยเวนเอ้ย
กดตีห้ามันไม่มีครับตีห้ามันเล่นได้แค่สี่คน ตีห้าต้องสร้าง custom e-sport mode ครับ
แต่จริงเราสร้างเล่นได้นะถ้าจะเล่นอ่ะ
ไม่เล่น อ๋อไอ้โฟกรออยู่นี่หว่า
นั่นแหละ
High ground คืออะไร high ground มันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมมันแปลว่าพื้นที่สูงอะ
คือเขาเรียกนะผมชอบสร้างห้องเล่นหนึ่งอย่างตรงที่แบบคนแม่งมีร้อยคนแล้วผมมีได้อายิงนั่นแหละ
สวัสดีครับน้องนายสวัสดีครับ
อ๋อ อ๋อ
ไอ้ลาไปยิง
คือคือเราบูลลี่อ่ะเราจะบอกว่าเราเก่งยิงไก่ที่แบบมาร่วมจอยอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> เปล่าครับผมไม่ได้พูดอย่างนั้น
อ๋อ
คนเยอะฮะ ในการฝึก
ตั้งแต่กูไอ้โบไอ้กินมึงอยู่ Facebook แค่เนี่ยตั้งแต่กูดันดักแมนขึ้น
เออ
twitch โนหนึ่งพับจีให้ได้เนี่ยเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนเลยวะมึงว่าเป็นไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยผมไม่เคยว่าใครเลยดูดิโอ้ยเย็นโล
เก่งพี่ หลังจากที่พี่แบบว่าพี่เลิกแบบว่ารังแกผมอะ
เออพี่ดันเต็มที่เลยแบบเอามันเป็น in-game ไม่เล่นด้วยกูอ่ะเป็นโค้ชเนี่ยดันเต็ม
ครับ
ใช่
ที่ยังไม่คิดว่านิสัยจะเปลี่ยนนะดักแมนอ่ะ
คือมัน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 
<laughs> คุณโดนเฉย
มันไม่ได้เปลี่ยนให้คนดูนะพี่
เออ
นิสัยมันก็เปลี่ยนไปเหมือนพี่เลยอะ
ใช่เหรอ
เออชอบแกล้งกูไอ้ที่
เจ็ดแม่
แหว่งตัวโดนกูอะ เหี้ยจริง
มึงพลาดพิงพี่ชายกูเหรอ
เดี๋ยวเอาอีกแล้วกูอีกแล้ว
ฮะ
กูฟ้องไอ้ควายไม่ได้พัดพิงกูฟ้อง
มึงไปเตะขี้ฟองตั้งแต่เมื่อไหร่มา
อ
โอ้โหี เรียกพี่โฟกนี่ดูแลหมาไม่ดีอีกแล้วเด็กหมา
เอาอีกแล้ว พี่บอย
พยายามจะทำวิธีต่างๆ
ฟ้องพี่บอยเกิน
บอกไอ้บอย
ให้ เออ
กูอ่ะกูพูดจริงนะ
ไอ้โบเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
<laughs> กูถึงบอกมึงไงมันก็สมควรอยู่ไอ้เหี้ยบอสเนี่ย
สถานการณ์บังคับผมเป็นแบบนี้พี่บอย
เฮ้ยตรงนี้มีรถเป็ด
ทำไมมันขับอยู่เหรอ
ขอบคุณพี่บอยนะสิบดวงขอบคุณครับ
เออมีคนไม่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 รถ จอดอยู่ในหมู่บ้านใช่
มันจอดอยู่ข้างในเหรอ
เนี่ยสี
เรื่อง
เออกู
สีเขียวอะหรือว่ารถดรอปวะเป็ด
ถ้าเราสร้างบ้านตอบนะ
เฮ้ย รถรถดับรถดับ
<laughs> กูว่าแล้ว
พี่ลองเชิงไง
ครับไม่พี่บอยคุณแปดคุณ
โอ้พี่เป็นโค้ชทำไมพี่จะไม่รู้ตรงเนี้ยพี่รู้อยู่แล้ว
คุณแปดคุณแปดคุณแปด
แล้วคุณหกแปลวะคุณหกอะ
ไม่เอาครับ
ขับป่วยไอ้กีสัตว์อย่าขยี้เยอะยัดแม่
เฮ้ยได้ยิงเราทำไมอ้าวโอ้โอ้ต้องกลับแบบบักกี้เหรอ
อ้าวอ๋อขับ buggy เหรอ
เออใช่มากับบักกี้
<laughs>
เรียบร้อย
กับ buggy คือรถเร็วสุดนะ เอางี้พี่ขับเป็นเพื่อนพี่ขับเป็นเพื่อนเออเอา
เฮ้ยเดี๋ยว ใช่เหรอ
buggy ขับเร็วสุดไม่รู้เหรอ ธรรมดารถอะแต่แค่มันโดนยิงยางแตกง่าย
มันมันร้อยยี่สิบหรือร้อยสามสิบ
เถียงกูอีกละ
ไปด้วยไปด้วย
ไอ้บอกว่า
อะไรไปเอารถไปเอารถกันไกลดิไปเอารถกันไกล
สายข้อมูลบอกมันดิว่า buggy แรงสุดจริงเปล่า
ไปไปเอารถกันไกล
เฮ้ย
ไหนเอาก็ไหน
สามอะไรอะพี่
ช่วยด้วยช่วยด้วย cover ด้วย
ไม่อะ
โอ้โหชัดเจนเลยพวก
<laughs>
cover หน่อย cover หน่อย
ครับ
ครับ อ่า เมื่อกี้แรงสุดถูกแล้วครับไม่นับมอไซค์นะ
เอออย่าไปนับบอไซค์
นับมอไซค์นะเมื่อกี้แรงสุด เจ
ใช่สะพาน
เลตอนเมื่อไร
เงียบ
มีมีโอกาสมีอยู่นะพี่ระวังด้วย
อืมซูมอยู่เนี่ย
กิน
เฮ้ยกอซ่าว่ะพี่ไม่เล่นมีคูณแปดเหลือด้วย
เฮ้ย แพ้ไหมคุณแปดเก็บไปให้
เอาครับ อย่าไปเก็บกอซ่าก่อนแล้วเก็บไว้แล้วทิ้งไว้ตรงกล่องเลยเดี๋ยวไปเก็บเอง
อ้าว
อันนี้ เดี๋ยวเร็วเธอรุ่นกูเฉย
ทิ้งไว้ตรงกล่องเลยเป็ดแปดเดี๋ยวเก็บเอง
เอาเหรอโอเคโอเคโอเคโอ้ย
เออจะเก็บเบอร์เก็บกอซ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็ดไอ้สัสโอ้โหรวมร่างธรรมย่าเหรอ เฮ้ยไม่ใช่คามาย่าเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรคาร์ดเกียร์ป่ะวะ
รวมร่างธรรมยา เฮ้ยมีเกาะสองพี่บอยด้วยว่ะเกาะสองใหม่
คาร์ดเกียร์ป่ะวะที่มันแบบ ที่เวลาเราปล่อยไอ้รถมันจะแบบไปข้างหน้า
นี่ไปด้วยเป็ดสุดท้ายก็ต้องรอกูอยู่ดี
ข้างหน้ามันจะเหมือนเป็นเป็นลูกตุ้มเป็นเหล็กอะที่แบบ
เอาแล้วมึงไม่เอารถมา
อ๋อที่ใส่ใส่มอเตอร์นะ
จึ๊ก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 อะเขา
รถอยู่ไหนอะ
โอ
เรียกคาร์ดเกียร์ป่ะวะ
้ ตรงนี้ไงเมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรอ
หรืออะไรวะ
น่าจะใช่มั้ง
วะ
ไม่ใช่ทามิยา
ไอ
ถ้ากูเห็นกูเอามาแล้วดิไหม
ทามิยามันจะเป็นรถแข่งเร็วแรงๆหัวแหลมๆอะกึกกึกกึกชนกันอะตึ้งตึ้ง
โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไม่น่ามีคนนะ
เออเนี่ยเขาบอกคลัตช์
อะไร
อ๋อมินิมินิ
เกียร์คลัตช์เกียร์
วีนี้ไอ้สัตว์มึงเอาใหญ่นะมึงเอาใหญ่นะ
ไอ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 พวกรู้จักอะมึงไม่เด็กแล้วนะ
แล้วไหนรถกูวะ
ซ้ายไม่เอาแล้วคือวันนี้แหละโดนยิงตกไปซะ
โอ้ย พี่โฟนหนีไปเล่นบุรีรัมย์แล้วใช่เหรอ
ได้อ่ะ
โอ
โอ้้
ชัดเจนเลย
ถึงว่าคือแกล้งมาถามเห็นแล้วว่ามันเห็นเราตี้เต็มอยู่แล้วใครๆก็รู้ถูกปะแกล้ง
ครับ
ใช่
มาพูดแบบเอ้ยว่างบอกนะแต่แบบเล่นกับบุรีรัมย์ปกติ
ได้ครับ ตอนพี่โฟกอยู่กับเราแต่ใจพี่โฟกอยู่กับใครวะโบ
ลองลองลอง
ตอนเธอกอดฉัน
ลองโป๊กลองลองเดี๋ยวเดี๋ยวลองโป๊กไอ้โป๊กไปหาไอ้โฟกดิแล้วเดี๋ยวพี่จะบอกว่าเอ้ยกูเลิกแล้วมาดิโฟก
โอเค
หัวใจ
แล้วเดี๋ยวแล้วแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวมันจะ
โอเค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 
เธอ
พูดว่าเฮ้ยกูเล่นกับบุรีรัมย์แล้วเล่นเลย
กอดใคร
เออ
โป๊กดิโป๊กดิโบโบโป๊กดิ
ที่รักบอกละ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 
โอเคโอเค
เหรอ
เออกูเลิกแล้วมาดิ
เออเดี๋ยวกูไปแป๊บนึงกดมาแล้วดิ
อะไร
พี่กดใครอ่ะ
เอาเหรอกดกับใครอะ
เดี๋ยวตอนนี้ก่อนกดไก่ปื้มไปจ๊อบ
น่า
เฮ้ย
เฮ้ยโหชัดเลยโฟคุย
จ๊อบเลยเอ้าก็ไม่กูก็มีสังคมอยู่แค่นี้
ไม่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้พี่มีสังคมอยู่แค่นั้นเลยไม่มีพวกผมมีแล้วของพี่เหรอ
เอ้ย
กูก็มีสังคมอยู่แค่นี้ไม่ใช่
อ๋อไม่มีแค่นั้นเหรอไม่มีพวกผม
พี่ว่าผมไปจากไอ้เหี้ยนี่แหละ ผมไปจากไอ้เหี้ยนี่แหละ
ไอ้โฟกโฟกเล่นเลยโฟก
เอาเอาอะไรอ่ะเอา
ไม่เล่นเล่นกับบุรีรัมย์เลยเดี๋ยวกูเล่นกับนี่ต่อ
อ๋อเล่นต่อยไม่ก็กูรอได้เล่นมึงก็เล่นไปเลยว่างค่อยเรียกกู
ไม่เป็นไรกูเล่นได้กูเข้าใจว่ามึงก็เออ
ไม่ใช่ กูเราก็ผัดกันเล่นไง
อ๋อ
ก็มีสังคมแค่นี้
อุ้ยมันระเบิดเอ้ยมันระเบิดน็อกตัวเองขวามือกู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูเลิกเดี๋ยวกูเล่น
อ่าเออเออเออ
ตรงไหนโบ
อ่ะเดี๋ยว
mark ดิ
น้องสามน้องสามพี่แถวขวามันระเบิดน็อกตัวเองอ่ะ
mark สามเอา mark สามพี่อะไร
มักมักสองมักสองมักสอง
เออมาสอง มาสองมาสองดูบินสุดยอด อันนี้แล้วนี่รถไข่วะเนี่ย
รถกูรถกู
รถพี่กินไง
อ๋อ
กูมาหาคูณสองไม่เจอ
ใช่เหรอวะทำไมกูไม่เห็นเลยวะไอ้โบ
มันเป็นเสียงระเบิดน็อกพี่น็อกตัวเองอยู่แถวนั้นนะพี่
น็อกตัวเองเหรอ
แถวฝั่งนั้นไม่รู้
ใช่มันน็อกตัวเองพี่
ใช่ระเบิดน็อกตัวเอง
เออกูไปไหมหมอ
มาดิ มาดิมาดิ
แถว
เฮ้ย
ไปด้วยด้วยผมไม่มีรถ
ขอคนตามขอคนตาม
ผมผมอยู่หลังพี่ไงผมอยู่หลัง
ไปดู
เออ
พี่
ไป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 โอ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ผมไม่มีรถอ่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนพี่บอย
แถวฝั่ง มันอยู่แถวฝั่งนั้นนะแต่ผมไม่รู้มันอยู่ไหนมันน็อกตัวเอง
ซึม ไอ้บอกข้าวเทส โอ้โห
ไอเทส เราเดินไปข้างหน้าอีกหน่อยดิไป
ข่าวหลอกลวงยี่หมาย
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอง คิดอยู่ทุกวัน
ไปพี่บอยได้ไงสโมกพี่บอยทางตัวเองไหนปะ
คิดอยู่ทุกคืน
เอ็นเหรอ
เออนั่นแหละทางตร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 งบ้านสามชั้นนะพี่ ที่มีแต่กระต๊อบอ่ะ
อยู่ไหน
โบสถ์โบสถ์โบสถ์ก็มีมันอยู่อย่างนี้ให้เดานะมันอยู่อย่างนี้
บอดเห็นรถแต่ไม่เห็น
มีมีพี่มีอยู่ในโบสถ์เลยตัวหนึ่งวิ่งตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอยู่
แต่ได้ยินเสียงปืนมาแล้ว
ไม่ได้มาด้วยวะโหน่าสนใจแล้วก็บ้านสามชั้นพี่บอยบ้านสามชั้นนี้
โอ้โหบ้านนี้ก็มีเออมีทุก mark เลย
สีเขียวสีเขียว
แล้วบ้าน mark สี่เป็นไง
บ้านมาร์คสี่เดี๋ยวดูให้ผมมองไม่เห็นว่ะจากมุมเนี้ย
ขึ้นเขาเดี๋ยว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 ขึ้นเขาเนี่ย
ไม่ไม่ชัวร์ว่ะพี่
นี่ออกมาแล้วเป็ด
แต่แต่แต่ว่ามันปิดหมดเลยนะ
พี่ออกมาแล้วลงกลับไปรถฮอกแล้ว
ฮะกลับไปรถฮอกเลยเหรอ
กลับไปโมจิกิ
เยลู
เฮ้ยเป็ดชั้นหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้วเสื้อแดงใช่ไหม
เออ
ไอ้เหี้ยเนินโบสถ์
แล้วมันเห็นพี่ป่ะน่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
บ้าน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 มีคนบ้าน
อ๋อ
mark สี่มีคน
คือนิ่งเมื่อไหร่คือแตก
โอเคพี่
แค่คนเหลือโคตรเยอะเลย สี่ห้าคน
เอา
พี่แม่งมันนิ่งว่ะ
จำได้
ไปเอารถก่อน สวัสดีครับอยู่ทุกคนนะครับ
เป็กเอาพ่วงพ่วงมาด้วยเลย
อะไรพ่วงอ่ะพี่
พ่วงรถพี่มาด้วย
<laughs> เล่นเล่นคนละเกมแล้ว แต่เอาจริงมันโซนขวามันก็โล่งนะ mark หนึ่งอะ เราก็ไปนู่นได้เหมือนกันดูนะพี่บอยก่อน บอยยิงมันอยู่ใช่ไหม
โอ้โหสามเม็ดแล้วอ่ะเฮ้ยน็อกเอ้ยมันน็อกว่ะ
โอ้ยอุ๊ย อุ๊ย
พี่อุ้ย ปั๊มยาไปก่อนแล้วกันนะพี่อ่ะ เอ้ยลาชอด
เฮ้ยพี่ยิงไม่ต้องสามนัดมันที่นั่นยิงเม็ดเดียวน็อกเลยด้วย
อ่ะ
ได้อยู่
ปั๊บ
เฮ้ย
อุ้ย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 
พี่พี่โดนยิงหัวเลยเหรอ
เออ <laughs> ผมเปิด
ไอ้บ้านมักสี่มีคนนะบ้านมักสี่มีคน
หัวเป็นรูเลย เฮ้ยพี่ อุ้ย
โดนมึงเหรอไอ้เป็ด
โดนเดรออะไรอ่ะ
ไม่มีคนแล้วครับแถวนี้แต่ยังเช็คไม่สุดนะระวังด้วย
โดนกูเฉย พี่เป็ดฮือให้ฟังหน่อยครับฮือ
โอเคเคลียร์
นี่
เคลียร์เฮ้ยเอา
อะไรเหรอ
เปล่าไม่มีอะไร เอาตก
เฮ้ยรถเหลือเยอะนะน่ะบัก
บ้านด้านซ้าย
บ้าน
กี้เต็มเลย
บ้านนี้ก็ไม่มีคน
ไม่มีวะ ไอ้มันยิงกูเฉย
อ่าเห็นแล้วบ้านซ้ายใช่ไหม บ้านเนี้ยไม่มีคน
ใช่บ้าน ทั้งซ้ายทั้งเนี่ยทั้งหนึ่งทั้งสองอะไม่มีทั้งคู่เลย
ยิงจากระเบียงปะ
พี่บอยไป buggy เพิ่มไหมมี buggy เพิ่มเลย
ว้าว
อุ้ย
อยากจะชนแม่งที่หายไอ้สัตว์
เออไอ้เหี้ยเปิดน็อกมันได้ให้สัตว์เดี๋ยวกูทิมให้
เฮ้ยพี่บอย การที่เราได้ position ได้ดีๆเนี่ยเราจะนำทำให้เราได้แสดงฝีมือ
มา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 เราต้องฝึกตีเปิดน็อกดิ
ตี
เฮ้ยโหบ้านแฝด ก็
เห็นละเห็นละเห็นละ
ยิงฟรีเจ็ดร้อยเมตร
ไม่เห็นมันโผล่เลยวะ
ฮะ
บ้าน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 สีแดงบ้านสีแดงหน้าต่างชั้นสองหน้าต่าง
มาร์คสองเหรอ
ได้มาสองมาสอง
ชั้นสองบอย
มามามาทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็แล้วแหละหมายถึงมันไม่โผล่อะ
มันกำลังมันกำลังมันกำลังวิ่งมาอย่างงี้มันพยายามพยายามจะหาที่เล่นอยู่
จะมัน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  มันโผล่ฝั่งกูไป
ไหนบ้านมักสี่เนี่ยนะ
ใช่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 มาให้ละ
ชั้นสองเหรอ
ใช่ชั้นสองห้องหน้าต่างซ้าย เนี่ยเนี่ยยังพีคมาอยู่เลยมันแบบสแนปอะแล้วก็บ้านระเบียงตัวหนึ่งมันไม่ค่อยโผล่แล้ววะ
ขอบคุณคุณ
เหมือนจะมีตัวเดียวอ่ะชนได้
เทียนทีเอสด้วย
สอง
แล้วเนี่ย
นะครับขอบคุณมากครับแล้วมาใคร
สองสองสอง
ไม่หมายถึงบ้านสีสีแดงอ่ะ
ห้าเดือน มานะครับ thank you thank you
อ๋อบ้านบ้านสีแดงก็อาจจะเนี่ยเนี่ยมันพีคมาละ
นะครับ
โพชิงกีตีกัน
ไปเฉียวเล่นซ้ายนะพี่บอยคนเดียวลงด้วย
โอเค
ตนยำบาก
โบดตีกัน
ไอ้เหี้ยมันไม่กล้าโผล่เลยวะไอ้สัตว์ไอ้ตอนมึงยิงเมื่อกี้เก่าจังวะไอ้เหี้ย ห่วย อะไรของมึงวะไอ้เหี้ย
เออไม่ใช่
อันนี้หัวแตกดีสัตว์ซึมดิซึมดิ ให้เม็ดเดียวพอไอ้สัตว์แม่งทอน เอาใหม่เปล่า
ขอบคุณมากนะครับ thank you มาก you
แต่คนเหลือเยอะมากแล้วเนี่ย
ต้น
สี่สิบเอ็ดคน
แต่ถ้าน็อกมาก็ชนแน่นอนไม่ต้องห่วงรอน็อกอยู่
มันเจ็บไหมอ่ะ
หัวแตกเมื่อกี้ปั๊มยาแล้วไอ้สองตัวสองตัวในบ้านกันสองตัวในบ้านกันชั้นหนึ่งกับชั้นสองอย่างละตัวเห็นแล้ว
เดี๋ยวผมเปิดเดี๋ยวผม อ่าผมเปิดยิงให้ เสื้อโซนซ้ายเขาใส่กันนัวเลยว่าผมลาดได้อะเนี่ย
กูว่ามึงกับกูไปนัวจากฝั่งซ้ายด้วยเนี่ย
ขี้เกียจเล่นแล้วตรงนี้ไปงู้นเถอะ
เราต้องรอชนด้วยเพื่อน
เฮ้ยบอยมึงมีรถใช่ป่ะ
ไม่มี
เฮ้ยบักกี้
กูอยู่ตรงนี้ได้อ่ะกูโอเคอ่ะ
โอเค
โซนซ้ายแบบยิงกันอุ้ยตรงนี้มีตรงนี้มีสโมกด้วย
เดี๋ยวพี่จะไปซัดตรงตรง mark สี่อะ
มีคนมีคนมีคน
ตรงไหนไม่คน
หน้าผมมีคนเนี่ยตรงเนี้ยหน้าผมเลยเจ็บมันเจ็บ อยู่หลังหินเนี่ย เนี่ยมันอยู่ตรงหินใหญ่ๆพวกเนี้ย
อ๋อ
ถ้ามันยิงอยู่เนี่ย
แล้วเฮียเนินซ้ายนั่นมีไหมล่ะ mark สี่พี่นะเป็ด ไปปิดฝั่งนั้นแม่งเลยปะ
mark สี่เหรอ
เออปิดตี้นั้นฝั่งนั้นก่อนอ่ะ
มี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 คนอยู่ตรงเนี้ยมีมีมี mark สี่มี
เออถ้าเราไปซัดมันตรงนั้นก่อนอ่ะ
ก็ได้เหมือนกันพี่ ใช่มันยิงอยู่แหละ
เออมันซัดใครน็อกวะน่ะ
ตุ่มบ้า
ไปพี่ไปได้เดี๋ยวพี่ไปได้บอลไปซ้ายนะ
เออ ไอ้บ้านที่
ในมาส้มจอดได้
ไอ้
ตัว
เออ
บ้านที่นี่ไม่โผล่แล้ว
บ้านมัน เล่นเออมันเล่นแบบมันมันติ่มเกินอ่ะเอาพูดตรง
อยู่ในบ้านแท้ๆอะ น่าจะแบบเฟิร์กสักนัดสองนัด
เออมันติ่มอะ
ผงผางผงผางหน่อย
มัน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 อยู่แบบขีดเหลืองพี่นะจริงๆเราขึ้นดันขึ้นไปตรงนี้ได้เลยนะสองคนอ่ะ
โอเค
มาแล้ว
น่าจะพี่อยู่ฝั่งขวานิดหน่อย แอบดูหน่อย
พี่คุมนี้ให้
เล่นจากซ้ายเหรอ
มาดิพี่
เออ โอเค เดี๋ยวพี่ไล่จากขอบอ่ะ
เลย กูต้องไปหาพวกมึง
เฮ้ย ให้ผมไปรับป่ะพี่บอย
ไม่ต้องไม่ต้องพี่เดินดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสีย
รับได้
position พี่ไม่ตายอยู่แล้วอ่ะเป็ด
ปั๊มแม่น้ำไม่ต้องรอ
จ้า
ไม่เห็นใครเลยวะ
เห็นป่ะสโมกซ้ายสโมกซ้ายเต็มเลยเนี่ยสองตัว
กำลังกำลังปั๊มแม่น้ำอยู่ปั๊มแม่น้ำอยู่
มันดักใครอยู่ไม่รู้สามตัวตรง
กูเช็ค
ออกแล้ว
กู
นี้ตรงนี้ตรงนี้
ออกแล้วบ้านนี้ออก
ลงซ้ายเดี๋ยวกูลงซ้าย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
บ้านนี้ออก
เฮ้ยพวกกู พวกกูต้องยิงไอ้เหี้ยบ้านเหลืองก่อนบอย
เออไม่ไม่บอกเฉย
เจอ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 ตรงนี้สามตัว
มอไซค์มา มอไซค์มาด้านหลังปะ
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิงแล้วหัวแตกหัวแตก
มันไปโกดังมันไปโกดังเป็ด
เจ็บมากตัวนึง
อ๋อบ้านระเบียงบ้านระเบียงตัวหนึ่งเป็ด
เดี๋ยวพี่เมื่อกี้มอไซค์ใครอ่ะ
มันมันมอไซค์บ้านเนี่ยแหละ
โอเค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 
ต่อยางลบแล้วนะกูต่อยางยางลบแล้วนะ
เป็ดมึงสามารถวิ่งไปเดทมันได้โง่เลยมีสามตัวอยู่ที่เดียวกันในสโมกอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บโดนไปสองเมตร
ไม่ไม่ขวาขวามันมีเว้ย
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวกูเอาพวกนี้เองมึงปิดมึงพิงขวาได้
มันอยู่ตรงไหนมันอยู่โซนไหน
ในสโมกเลยมันมีรถคันเดียวด้วย
ในสโมกประมาณสามตัวสามตัวขั้นต่ำขั้นต่ำนะ
สามตัวเลยกูเห็นชัวร์ๆเออ
อืมขั้นต่ำ
ขึ้นรถละ
เปี้ยงไปแล้วลูกหนึ่ง
บีบแต่เรียกเพื่อนอยู่นะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อ๋อตัวล่างเห็นแล้วเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ตัวล่างหัวแตกหัวแตกหัวแตกตัวล่างหัวแตกตัวล่างหัวแตก มาลงรถแล้วนะ
ครบสี่เลย
หนึ่งนัดสองนัด สามนัดแล้ว เจ็บมากเจ็บมากในหลุม
เฮ้ยมึงจูเก่งอย่างวะ
ขึ้นรถขับ
อ๋อเป็ด
ครับพี่
ตีกันนี่โคโลตี้
yes sir เดี๋ยวผมขอมาเคลียร์เนี่ยมันจะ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 มากดหลังเรา
แป๊บนึงนะบอยพวกกูต้องเคลียร์ที่ซ้ายเพื่อน
เออเออเออกูเล่นให้กูแจ้งให้เฉย
มันโดนยิงมันโดนยิงมันโดนยิงไม่รู้มันตายเปล่า
อ๋อ
มันสโมกอ่ะ
ตีเคเออตีที่นี่สโมกเยอะมากเลย
ฆ่ายากว่ะพี่ไปแจมด้วย
มาตรงตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นมันมีศพมันมีศพ ตัดเด้อกูอยากเดินไปซัดแม่งตรงเลยวะ มันเขี้ยวแล้ววะจริงๆนะเอาแล้วกันกู
ไปดิพี่
ฝากด้วยเออฝากด้วย
เจ็บสองตัวเลย
เออ
ไปเลยพี่ไล่ซ้ายไปผมดูฮะ
เดี๋ยวเก็บ airdrop อันนี้ให้มัน
มันเข้าไปตีในโกดังแล้วเหรอพี่
ไม่ขับรถวนไปข้างนอก
เจอของดีวะบอกนะ
พี่ เฮ้ยบัสโอ้โหเหยียดแม่เกือบตาย แต่เขาได้ยิงพี่ตอนนี้นะปัจจุบันอยู่ที่นะ
กูจะมากูจะมาคุมหิน
ต้องวิ่งละ มาดิยิงได้ทั้งวัน
โกดังยิงกู
อยู่ในสโมนากูน่าจะน็อกลูกเนี้ยกูว่าเลยคัดสรรมาจากบ้านเข้าใจปะ มึงรู้จักปะระเบิดโคโดเซียโอ้ถอยเฉยโอ้ระเบิดอย่างเป๊ะ
กองค้าง พร้อมหนึ่งนะครับกองค้างพร้อมหนึ่ง
ระเบิดอย่างเป๊ะไอ้เหี้ย
ที่พี่จะมองวิ่งใช่ไหมพี่บอย
ใช่ใช่
อยู่ในระเบิดใช่ป่ะพี่อ้าวอยู่ในสโมกใช่ป่ะพี่
ใช่แต่ smoke ซ้ายตัวหนึ่งแล้วก็ smoke ขวาตัวหนึ่ง
ไป
เบรกครับสโมกขวาผมว่าน็อก
ตอนนี้พี่เห็นสองมาน็อกมาน็อกมาน็อกไปใช่มาน็อกไป พี่รอนวิ่งอยู่
โกดังต้องออกเป็ด
เฮ้พี่
เฮ้ยคุณตี้กันบอกคุณตี้กันนะ
ตรงหินเจ็บมาก
เออเห็นละตัวเห็นพี่เห็นละพี่ไม่มีระเบิดพี่ไม่มีระเบิดระวังระวังระวัง
อุ้ย ยัดแม่
ช่วยผมช่วยหมามก่อน
ป้า
แม่งไม่ปั๊มยาด้วย
หลังรถอันนี้หลังรถเฮ้ยเหมือนมีสองตัวบอกเหมือนมีสองเหมือนมีสองนะไม่ใช่ตัวเดียวนะ
เอ้พี่
ระวังระวังไม่ชัวร์เหมือนกันน่าจะหลังหินหนึ่งหลังรถหนึ่ง
ได้ครับพี่ปิ่น
ต่างรถที่ระเบิดเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่แถวละ
ไม่เห็นวะ
อยู่อยู่อยู่แน่นอนเนี่ยสองตัวเหรอสองตัวเสื้อขาวเสื้อดำ ผมแล้ว หลังหินตัวหนึ่ง
น็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
หลังหินตัวแตกกูชิดให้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  ล็อกไว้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 
หมดหมดหมด
สวย โอเคเคลียร์แล้วไป
โกดังโกดังหน้ากู
เฮ้ยมัน
ต้องไปเคลียร์ทางโกดังพวกพี่บอยอะ
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวกูวิ่งไม่ได้โกดังโกดัง เสื้อเหลืองเห็นเสื้อเหลืองตัวนึง
อืมคนเราไม่ขึ้นมา คนเราไม่ขึ้นมา
โกดังอยู่ทางด้านขวานะนี่ตรงนี้มาร์คกูเลย
โอเคกูขึ้นมาช่วยมึงบอยคนเราไม่มา กูปล่อยน้องมายิงกันละ
มันมีมั้งหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งนะ พี่จะไปเคลียร์มั้งหนึ่งก่อน
โอเคโอเคโอเค เห็นแล้วเดินมาหนึ่งนี่เลย หัวแตกหัวแตกเดินมาหนึ่งหัวแตก สวยเป็ดเดินมาหนึ่งใช่ปะ
ได้พี่
โอเคครับ
ค้ำโกดังให้หน่อยกูต้องวิ่งแล้ว
กำลังบอย
ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เฮ้ยกูโดนยิงจากโบสถ์ต้องถอยลง
โกดังน็อกโกดังน็อกโกดังน็อก
เออเออกูหนักอยู่กูหนักอยู่กูต้องถอยลงเพื่อน
หาตัวบทยิงที่ยิงพี่ไม่เจอว่ะ
เออแต่กูสโมก
เป้เหลืออันเดียวเองวะ
รอบป่ะบอย
หมด
บอยบอยหมดแล้ว
สวย
เดี๋ยวกูลงซ้ายมา ไอ้บอกเราเดี๋ยวกูเล่นกับมึงอะให้เป็น
เออเออแต่ครับเออแต่เขาอาจจะวิ่งมาหามึงนะไอ้เป็ด
cover ไอ้บอย เออ
เออ
กำลังไล่หามันอยู่เนี่ย
กูดูอยู่เออกูดูอยู่ตลอดเลยแต่กูไม่เจอมันเลยเนี่ย
ไม่ไม่เมื่อกี้พี่ยิงมันตรงเนี้ย
อยู่ในโบสถ์ชั้นหนึ่ง
โอเค เฮ้ยเราฟรีเลยพี่กิน
อืมกูกำลังวิ่งไปเนี่ยกูพยายาม
เนี่ยมัน smoke อยู่มัน smoke อยู่มัน smoke จะไปเข้าไอเนี่ย มันเข้าแล้วมั้ง
บ้านเหรอ
เออชิดบ้านเนี่ยชิดบ้านแล้ว
เออชิดละ
เอ้งั้นเราฟรีแล้ว
พี่วิ่งมาเชื่อไปละเออ
งั้นเราฟรีแล้ว
บอยบอยบอย
จุกรู ไอ้เหี้ยป้อมเพจยังเล่นได้อะ ขึ้นไปรวมไม่ได้ต้องรอก่อน
เอ้ย smoke อยู่ เอ้ยวิ่งอยู่วิ่งอยู่น็อกน็อกน็อก ใครอะ
อืมอืม อืม
<laughs> เวลาล้าต้องล้าที่หัวพี่ชาย อีโมอะไรอ่ะ
ไม่ได้เยอะป่ะพี่กินขอหน่อยเดี๋ยว
พี่สี่อ่ะ
มีสี่อันดรอปไปดรอปไป
ขอหน่อยขอหน่อยเมียเดียวเมียเดียว
อ่าดรอปไปหนึ่ง
บ้านนี้เตียนโดนแฟด
ป้อมเห็ดไม่มีคนว่ะกูเดินได้ละ
ละ
อ่าหลอม
พวกกูรับบ้านซ้ายอยู่บอย
เออกูดูทางขวาให้ อย่าให้โบสถ์ขึ้นข้างบนมายิงกูนะ
เฮ้ยอะไรวะนะอะไรวะนะอะไรวะนะ
โหดเหรอ
น็อกพี่กิน
เออ
อีกตัวหนึ่ง
ยิงอะไรขนาดนั้นโกรธใครมาหึ
เจอได้สัตว์มาอีกรอบดีแม่ ที่หาไม่เจอเขาแหละ
ใครยิงกูวะเมื่อกี้บ้านแดงเหรอ
บ้านขวาน้องบ้านซ้ายบ้านแดงชั้นล่าง บ้านแดงชั้นล่างที่ยิงพี่
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว มามามึงพลิกมา ลองดูลองดูลองดิลองดูดิ อ่ะลองดูได้ปืนกูแรงมากมาดิไอสัตว์ปืนกูแรงมากไอสัตว์ปืนกูแรงมากใช่ป่ะ
ไอ้ตัวนั้นตายเลยไม่มีคนชุบตีเดียวแหละ
ชั้นหนึ่งมันรอเราอยู่
มันเจ็บพี่บอย
พันเจ็ดเหรอตัวกลางๆป่ะ
มันมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บไม่ใช่พันเจ็ด
อ๋อโทษที
กูยังชอบ อ้าว
ตรงไหนเป็ด
ได้บทได้บทได้บท
กูมาช่วย
ชุบได้ปะ
ได้จบได้สบายสบาย
กูมาช่วยกูมาช่วยกูมา cover ให้
safe safe
เฮ้ยมันจะไปชุบไอสัตว์ตัวนี้มานึง
คนเหลืออย่างเยอะไอ้เหี้ย
อะไรวะ ไม่ไปวะ
เออมันยิงกันมาจุดเดียวมันตายเลยน้อง
เห็นไหม ดูพี่บอยกูดิไงดูพี่บอยกูดิของจริง
ไม่ ไง จังหวะไหลจังหวะไหล
พี่บอยกูของจริง
ว่ากูต้องปิดโบทโชว์ให้บอยบ้างแล้ววะ
โบสถ์โบสถ์เคลียร์โบสถ์ให้หน่อย
โอเคครับ
ได้พี่ผมเคลียร์เอง พี่ชายปกติเอออ๋อพี่ชาย
อ้าวนั่นคือศพเหรอ
บ้าน
ชั้น
อ๋อ
นี้บ้านนี้บ้านนี้บ้านมาร์คสาม
สองอ่ะพี่
บ้าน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 สองชั้นบ้านสองชั้น
นัวนัวเลย เฮ้ยออกซ้ายไป
ตายละตายละ
โอเคสุดท้ายโบสถ์แล้วกูว่านะ
ใช่เหรอไอเป็ดมันเคลียร์แล้วนี่โบดา
สองตัวท้ายอะ ได้เหรอ
ยังพี่ยังยังยังเราเล่น
สว
เนี่ย
เดี๋ยวพี่
ยดุสแมน
ตัดจ้า
อะไรวะนะ
เฮ้ยมีท่ามีท่า
จะกอบป้า
<laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะ
พี่เป้สวัสดีครับ
เด็กๆร้องกำลังงม
ย่าไม่เคยให้ภูมิใจนะไอ้ดักแมนฮึ
นี่ไงกูกู